เมื่อสักครู่นี้เราได้มีโอกาสฟังเพลง แล้วก็วันนี้เราจะมีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันเป็นบทเพลงที่มีความหมายและพระคำพระเจ้าที่มีความหมายให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับพระบิดาเจ้าเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับใน เช้าวันนี้ ขอความรักของพระเจ้า ขอพระคุณของพระองค์ อัศจรรย์รักที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ ได้โปรดประทานให้หัวใจเรานั้นเต็มล้น และอิ่มด้วยความรักที่มาจากพระองค์ให้เรามีพลัง มีแรงขับเคลื่อนมาจากความรัก อันเกิดจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายในเรา เราสรรเสริญขอบคุณพระองค์และขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ เอเมน หัวข้อคำเทศนาที่ผมจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้ก็คือ รักคืออะไรที่ทุกคนไขว่คว้า พี่น้องครับถ้าเรามองดูเนี่ย คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาต้องการความรักและไขว่คว้าหาความรัก นะครับมีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง บอกว่าใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำลองนั้นต้องการอะไรครับ ไออุ่นมีพี่น้องท่านนี้บอกต้องการไออุ่น ไออุ่นก็คือความรักตั้งแต่เกิดแล้วครับตั้งแต่เด็กทารกคลอดออกมา แท้จริงแล้วเนี่ยตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์บอกว่า คุณพ่อคุณแม่สามารถบอกรักลูกตั้งแต่ในครรภ์ขณะที่เขายังไม่คลอดมาด้วยซ้ำ ลูกสามารถรับรู้และสัมผัสความรัก ได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง นะครับจึงมีเครื่องที่เป็นคล้ายๆกับ อุปกรณ์ที่สื่อสารกับลูกพูดนะครับด้านหนึ่งแล้วก็วางไว้ที่เนี่ยแล้วบอกรักลูก ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกร่ำร้องหา นั้นก็คือไออุ่น มี การวิจัยนะครับ จาก Nationwide Children's Hospital ในรัฐโอไฮโอบอกว่า เขาเอาเด็กมาสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือให้แม่เนี่ย เอามาอุ้ม และให้น้ำนมกับอีกกลุ่มหนึ่งคือป้อนด้วยขวดนม นะครับและไม่มีการอุ้ม ปรากฏว่าเด็กที่ได้รับการอุ้มและสัมผัส กับมีพัฒนาการ ทางร่างกาย ทางอารมณ์ความคิดสติปัญญา ดีกว่าเด็กที่ไม่ถูกอุ้ม อาจจะมีคำสอนนะครับของ ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าไปอุ้มเด็กเยอะเดี๋ยวเด็กจะติดมือ พี่น้องครับแต่การวิจัยบอกว่า ไม่จริง เราควรจะอุ้มขณะที่เขาเป็นทารกและให้ความรักกับเขา เพราะมนุษย์เราทุกคนนั้นต้องการความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ จำเป็น อย่างที่ เพลงบอกเลยนะครับไม่ใช่แค่อาหารที่เข้ามาทำให้เด็กอิ่ม แต่เด็กต้องการความรัก พี่น้องในที่ทำงานเราไม่ได้แค่ต้องการแค่เงินเดือน ในออฟฟิศแต่เราต้องการความรัก การถูกยอมรับ จากที่ทำงาน พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยการให้เงินเอาเงินไปเรียน แต่ลูกๆวัยรุ่นต้องการอะไรครับความรัก พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนนะครับ แล้วความรักคืออะไร นะครับ มีเพลงไม่นานนี่เองนะฮะบอกว่ารักแท้นั่นคืออะไร นะบางคนรักแท้คืออะไรรถยนต์เสื้อผ้าที่ใส่ นะครับน้ำหอมที่ฉีด หรือสิ่งภายนอกหรือนามสกุล นะครับรักแท้คืออะไรนี่คือสิ่งที่คนใฝ่หาแสวงหาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ในครรภ์ตั้งแต่คลอดโอบอุ้มเขาบอกว่าการสัมผัสจะทำให้เด็กนั้นได้รับความรัก การที่ผู้ใหญ่เอามือลูบศีรษะเด็ก เอ็นดูแสดงความรักหรือการสวมกอดลูกหลานของเราเนี่ย ทำให้เขาได้รับความรัก นะครับ อาจจะมีคำสอนที่ผิดใน วัฒนธรรมตะวันออกบอกว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยกอดลูกโดยเฉพาะลูกสาว เพราะ หรือไม่ได้แสดงความรักแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด นะครับ ไปใกล้ชิดลูกมากเดี๋ยวลูกไม่เคารพนับถือไม่จริงพี่น้องครับ เคารพนับถือจากความรัก กับความกลัวไม่เหมือนกัน ฉะนั้น ทุกคนต้องการความรักตั้งแต่ ขณะที่อยู่ในครรภ์ออกมาเป็นทารกจนเข้าสู่ชีวิตวัยรุ่น ตอนไปอยู่โรงเรียนนะครับเราก็ต้องการการเป็นที่ยอมรับของโรงเรียน และเมื่อโตขึ้นมาธรรมชาติของมนุษย์นะซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันถึงเรื่องธรรมชาติความรัก ของคนทุกคน ตอนเป็นวัยรุ่นนะแล้วก็เริ่มมีสโลแกนเมื่อกี้พิธีกรบอกว่าให้มีคำพูดใช่ไหมครับ ว่าเป็นยังไงพี่เหมียวบอกว่าอะไรนะใจกันที่อยู่ในดอกไม้ที่อยู่ใจกันแต่ใจฉันเป็น อยู่ในใจเธอ <laughs> ดอกไม้อยู่ในใจกันแต่ใจฉันอยู่ในใจเธอ นะครับ เด็กพี่เหมียวพูดเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยนะครับนะแสดงว่าในหัวใจยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ถูกต้องเลยนะครับพระเจ้าให้เรานั้นมีความสุขสดชื่น นักเรียน ก็อาจจะบอกว่า การบ้านเราส่งครู ส่วนมิสยูเราส่งให้เธอ <laughs> นะครับต้องชี้ด้วยนะชี้ว่าทำคนนี้นะครับ การบ้านส่งคุณครูแต่มิสยูส่งให้ นะครับวัยรุ่นนะสมัยเราเป็นนักเรียนเราก็อาจจะชอบเพื่อนในโรงเรียนหรือเพื่อนต่างเพศอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมีเป็นความรักแบบ puppy love นะฮะความรักแบบเด็กๆในใครเคยมีความรักแบบนี้บ้างสมัยเป็นนักเรียน มีไหมครับ ผมว่าทุกคนมีหมดนะครับอาจจะแอบรักนะครับสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างก็แล้วแต่ บางคนบอกว่ารักในวัยรุ่นเป็นเหมือนกับอุบัติเหตุ ที่พุ่งเข้ามาชน อาการชาในตอนแรก ทำตัวไม่ถูก นะครับ และเจ็บในตอนหลัง อกหักนะครับก็เป็นไปได้ไหนใครเคยอกหักบ้างตอนเป็นวัยรุ่น มีไหมครับเจ็บๆนะครับ แอบชอบคนที่เราชอบแล้วเขาไม่ได้สนใจเราแสดงว่าเราทุกคน แสวงหาความรัก นะครับ และอาจจะมีคำหนึ่งว่าน่าแปลกที่ แค่คนคนเดียวไม่ยอมคุยกับเรา ทำให้เรารู้สึกเหงา เหมือนคนทั้งโลกไม่ยอมคุยด้วย นะครับผมเคยมีประสบการณ์นี้นะครับ ตอนที่สนใจและชอบอาจารย์ฝนเนี่ยและจีบนะครับตอนนั้นรับใช้พระเจ้าแล้วมีบ้าน กลุ่มแคร์ ผมก็เลิกงานขับรถไปรอแล้วเราอยู่ในแคร์เดียวกัน อาจารย์ฝนขับรถมาปุ๊บผมดีใจมากเลยมาแล้วนะครับเราเดินตัวไปอาจารย์ฝนเห็นผมปุ๊บเลี้ยวรถกลับบ้านแล้วไม่มาแคร์เลย นะครับ กลับมาตอนเย็นๆกลับมา นะครับตอนเลิกแคร์แล้ว ตอนเลิกประชุมโอเคครับนะฮะจำแม่นมากนะครับตอนนั้นความรู้สึกผมเหมือนกับว่าแค่คนคนเดียวไม่ยอมคุยกับเราเนี่ยเหมือนกับคนทั้งโลกนั้นไม่ยอมคุยกับเราเลยนะครับ นั้นพี่น้องครับความรักในช่วงต่างๆอาจจะมีความรู้สึกที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปนะครับเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์ นะครับบ้าง แล้วแต่เรารู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่เราเป็นไงครับ ต้องการและปรารถนาใครต้องการความรักบ้างครับชูมือขึ้น นะครับ ความรักตรงข้ามกับการเกลียดไหนใครต้องการให้คนเกลียดเราบ้างครับ เราไม่ต้องการให้คนเกลียดเราใช่ไหมเราต้องการให้คนรักเรางั้นเราทุกคนต้องการความรัก พระเจ้าเลยสร้างชุมชนแห่งความรักเพื่อให้เราทุกคนนั้นมาแบ่งปันความรักให้กันและกันเอเมนไหมครับงั้นคริสตจักรเป็นเหมือนบ้านที่ เราอาจจะมาจากครอบครัวที่แตกต่างกันแต่เรามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเพื่อแบ่งปันความรักให้แก่กันและกัน ฉะนั้นความรักที่พระคัมภีร์ได้บอกถึงเนี่ยนะครับอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อ 4-8 บอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาพี่น้องเราจะอดทน และทำคุณต่อกันเราไม่อิจฉากัน เมื่อพี่น้องขึ้นมาเป็นพยานถึงพระพรและความสำเร็จที่พระเจ้าประทานให้กับเขาเนี่ยเรารู้สึกเป็นไงครับยินดีเขาไหมครับ นะครับมีใครอิจฉาไหมสารภาพมาซะดีๆมีไหมครับมีใครอิจฉาบ้าง ไม่มีเลยแต่ใครยินดีบ้างเมื่อพี่น้องเรานั้นได้รับพระพรชูมือขึ้น โอ้โหนะครับกล้องอยากให้เห็นกล้องแพนไปทุกคนชูมือขึ้นนั่นคือความรักที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับผู้ที่เชื่อ ขอบคุณพระเจ้าความรักไม่อิจฉาไม่หยิ่งผยองไม่อวดตัวไม่หยาบคาย เราแทบ ไม่ยินคำหยาบคายในคริสตจักรเลย นะครับพี่น้องทักทายกันสวัสดีครับสวัสดีค่ะเราไม่มีคำหยาบคาย ออกมาจากปากของพวกเรา เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าใส่ความรักเข้ามาในหัวใจเราเมื่อหัวใจเราเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้าความหยาบคายมันจะถูกละลายหายไป ไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่จดจำความผิดไม่ชื่นชมเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมเมื่อมีการประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอน้องสามารถอ่านได้ในเอกสารที่แจกให้นะครับ ความรักไม่สูญสิ้น แม้การเผยชนะจะเสื่อมสูญไป แม้การพูดภาษาแปลกของประทานความสามารถทุกอย่างในโลกนี้ที่เราทำเนี่ยวันหนึ่งมันจะหายไปแต่สิ่งที่อยู่ก็คือความรัก ของพระเจ้าและความรักที่เรามอบให้กันและกันจะอยู่กับเราไปตลอดจะเป็น ลักษณะ ของ เราไปตลอดบนสวรรค์นั้นจะมีแต่ความรัก อาเมนไหมครับ อาเมนนั้นทุกอย่างอาจจะเสื่อมสูญไปแต่ความรักของพระเจ้าจะไม่เสื่อมสูญ นะครับ ในพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์มีสองส่วนคือพระคัมภีร์เดิม กับพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์ใหม่ได้เขียนเป็นภาษากรีก นะครับบันทึกเป็นภาษากรีกพระคัมภีร์เดิมบันทึกเป็นภาษาฮีบรู พระคัมภีร์ใหม่เนี่ยได้พูดถึงความรักและในภาษากรีกเนี่ยเวลาเขาพูดคำว่าความรักมันมีความหมายที่ไม่เหมือนกัน ที่แตกต่างกัน มีอยู่4คำที่วันนี้ผมจะมีโอกาสแบ่งปัน นะครับความรักที่พูดถึงในพระคัมภีร์เนี่ย ตัวอย่างเช่นในยอห์นบทที่16ข้อ19บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลกโลกก็จะรักท่าน ซึ่งเป็นของโลก แต่เพราะว่าท่านไม่ใช่ของโลก เพราะเราได้เลือกท่านออกจากโลกเพราะฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน คำว่าโลกนั้นจะรักท่าน นะครับเป็นความรักที่ใช้คำว่า phileas phileas คือความรัก แบบคนในโลกซึ่งมีเงื่อนไขความรักนั้นจะบอกว่า เรา รักคุณ เพราะคุณ มี ค่านิยมเดียวกันกับเรา มีอุดมการณ์เดียวกันกับเรา พี่น้องเคยเล่นกีฬาสีไหมครับ ไหนใครเคยเล่นกีฬาสีสมัยเรียนหนังสือบ้างหรือไปค่ายเนี่ยเราก็จะแบ่งสีนะมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกว่าอะไรครับดูดูให้ดี มีดีให้ดูใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ ให้ดูนะครับ ในเนื้อหาเนี่ยบอกชัดเจนและกีฬาสีก็ยังเอามาเล่นบนถนน รู้จักไหมครับ กีฬาสีบนท้องถนนผัดกันลงมาปิดถนนกันเนี่ยกีฬาสี คือใครคิดไม่เหมือนเราก็ไม่ใช่พวกเรา ใครคิดไม่เหมือนเราคนนั้นคือ คนที่เราไม่รัก ปรากฏการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นในบ้านของเราประเทศของเรา นะครับ ครอบครัวทะเลาะกันบางทีนั่งร่วมโต๊ะอาหารไม่ได้ทั้งๆที่เป็นความรักแบบครอบครัวแต่เพราะว่าการที่คิดไม่เหมือนกัน นั้นในโลกนี้ความรักแบบฟิเลียสเป็นความรักที่มีเงื่อนไขว่า คุณจะเป็นสหายเป็นเพื่อนสนิทเราต้องชอบเหมือนกัน ในห้องเรียนหรือกลุ่มคนเนี่ยก็จะคิดและชอบไม่เหมือนกัน นะเด็กที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่ชอบลอกการบ้านและชอบเกเร ก็จะมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันคล้ายๆกัน นั้นเด็กที่นักมีความตั้งใจเรียน เด็กจะพูดจาดี เข้าไปในกลุ่มก็จะไม่ถูกต้อนรับ นะครับทำนองเดียวกัน เด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียน นะครับ ชอบติวหนังสือมีเป้าหมายจะสำเร็จในชีวิตจะเรียนให้หนักแข่งขันกัน เด็กที่เป็นกลุ่มอีกประเภทหนึ่งเข้าไปในกลุ่มนั้นก็จะไม่ถูกต้อนรับ ฉะนั้นความรักแบบฟิเลียสเป็นความรักที่มีเงื่อนไขว่า ฉันจะรักคุณก็ต่อเมื่อคุณจุดจุดจุด ผมจะรักคุณก็ต่อเมื่อคุณขยันทำงานให้บริษัท คุณจะเป็นพนักงานที่น่ารัก เป็นเงื่อนไข นะครับ เรารักเพราะเราชอบฟุตบอลเหมือนกัน เราชอบเลี้ยงสุนัขเหมือนกัน เราชอบ เลี้ยงแมวเหมือนกัน คุยกันรู้เรื่องอันนี้เป็นความรัก แบบสหายในโลกนี้เหมือนคนทั่วๆไปนะครับชอบกิจกรรมเหมือนกันชอบดาราคนเดียวกันแฟนคลับนะครับก็จะเป็นกลุ่ม อันนี้คือความรักแบบฟิเลียสเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่มีเงื่อนไขนะครับถ้าคิดไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถรักก็ได้นะครับความรักแบบที่สองเป็นความรักในครอบครัวซึ่งเป็นความรักที่เกิดขึ้น ในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยใช้คำว่าสเตอร์เก้นะครับ เป็นในภาษากรีกแปลว่าเป็นความรักที่พัฒนามาจากครอบครัว เป็นความรักเพราะ ความรักแบบนี้ ก็มีเงื่อนไขอีก ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเรา นะครับ เรารักเขา และสิ่งเหล่านี้เห็นชัดมากในสังคมไทย นะครับ ลูกฉันไม่เคยผิดลูกฉันเป็นคนดี นะครับ เวลามีข่าวอาชญากรรมต่างๆพ่อแม่จะออกมาปกป้องลูกหรือคนที่เป็นครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนจะออกมาปกป้องกันและกันว่าไม่ยุติธรรม นะครับ ถูกใส่ร้ายไม่เคยทำผิดนั่นเป็นความรักแบบสเตอร์เก้ก็คือความรักฉันรักเพราะ ฉันควรรักคุณเพราะคุณเป็นพ่อเพราะคุณเป็นแม่เพราะคุณเป็นลูกเพราะคุณเป็นพี่เพราะคุณเป็นน้องเพราะคุณคือคนในครอบครัว นะครับโดยที่ไม่สนเนื้อหานะครับถึงแม้บางครั้งรู้ว่าลูกของเราทำผิดแต่เรา ก็จะช่วย นะครับ เปลี่ยนผิดให้เป็นถูกได้ โดยที่ เป็นความรักแบบ เซอร์เก้ความรักเพราะว่าเขาเป็นคนที่เราต้องรัก เพราะเขาคือพี่น้องเพราะเขาคือ ลูก เพราะเขาคือพ่อแม่เป็นญาติ นะครับอันนี้คือความรักอีกประเภทหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแบบมนุษย์ รักแรกนะครับเมื่อกี้นี้ข้อแรกก็คือความรักที่เหมือนอย่างเราชอบตรงกันนะครับเคมีอาจจะตรงกันความรักที่สองคือความรักที่เกิดเพราะอยู่ในครอบครัวเดียวกันผูกพันกันกินข้าวหม้อเดียวกันร่วมสำรับโต๊ะอาหารโต๊ะเดียวกันผูกพันใช้เวลา ความรักทั้งสองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนสามารถมีได้ โดยธรรมชาติ นะครับ ความรักอีกประเภทหนึ่งประเภทที่3นะครับเป็นความรักที่ใช้คำว่าอีลอสนะครับเป็นความรักที่เกี่ยวกับทางเพศเป็นแรงดึงดูดทางเพศเป็นฮอร์โมนที่มีความปรารถนานะครับ เมื่อหนุ่มสาวหรือเพศตรงข้ามมีความปรารถนา นะครับ ที่จะ พบ หรือรักเนี่ย นะครับแม้ นะครับรักเหมือนถ้าจะเป็นเพลงโบราณหน่อยนะรักเหมือนโคถึกที่อะไรนะฮะ คึกพิโรธ นะครับความรักที่แบบฉุดก็ไม่อยู่นะครับ เป็นความรักแบบ โรมิโอกับจูเลียสนะครับซึ่ง ต้องอยู่ด้วยกันต้องพบกัน นะครับเป็นความรักอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นความรักโดยธรรมชาตินะครับซึ่งพระเจ้าให้ ธรรมชาตินี้เกิดขึ้นเพื่อ มนุษย์นั้นจะสามารถ ดำรงเผ่าพันธุ์ นะครับพระเจ้าให้ ฝ่ายชายได้จากบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับจะเปลือยกายโดยไม่อายกัน นะครับเพื่อจะมีบุตรหลาน สืบต่อไปอันนี้เป็นความรักที่พระเจ้าใส่ไว้ที่เป็นความรักแบบอีลอสนะครับซึ่งทำให้เขานั้นเกิดความรัก ที่จะร่วมสร้างชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกัน อีกคำหนึ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่ และเป็นความรักที่พระเจ้าใส่ไว้ในเราทุกคน ความรัก3อย่างแรกได้เป็นความรักที่ไม่ต้องให้พระเจ้าทำงาน มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นะครับ แต่มันอาจจะมีช่วงเวลาหรือเปลี่ยนแปลไปได้ นะครับ คนที่เคยรักกันในวัยหนุ่มสาวเมื่อเวลาผ่านไป อาจจะทิ้งกันไปเลิกกันไป นะครับหรือเพื่อนที่เคยสนิท ก็อาจจะเลิกและห่างกันไป ครอบครัว ที่เคยรักกันแต่เมื่อมีผลประโยชน์ เรื่องมรดกแบ่งกันไม่ลงตัวก็อาจจะกลายเป็นศัตรูก็ได้ ฉะนั้นความรักทั้ง3แบบเป็นความรักแบบมนุษย์และมีเงื่อนไขเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว ในวงแคบ มองตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่มีความรักแบบหนึ่งที่พระเจ้าอยากให้เรามีก็คือความรักแบบอากาเป้ นะครับเป็นความรักที่พระเจ้าสามารถให้กับมนุษย์ได้เมื่อเขาเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา ในยอห์นบทที่3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกนี้ นะครับคำว่าโลกคือมนุษย์ในโลกนี้ พระเจ้ารักคนในโลกนี้ จนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เป็นความรักที่ระดับสูงสุด พี่น้องแปลกมากผม มาหาพระเจ้าเพราะอ่านหนังสือธรรมะเล่มหนึ่ง นะที่เป็นตัวจุดประกายหลังจากที่มีคนพยายาม เล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟังแล้วผมก็ปฏิเสธ หลังจากนั้นระหว่างนั้นก็พยายามจะไปหาหนังสือ ธรรมะ อ่านเพื่อจะ เป็นข้อมูล ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเรียกว่าหนังสือความรัก10มิติ นะเขียนคล้ายๆอย่างเงี้ยความรักตัวเองรักระดับสูงไปเรื่อยๆจนมาถึงความรัก ระดับสูงสุดซึ่งเขียนว่าเป็นความรักแบบอากาเป้คนที่เขียนเป็นพระนะครับ พระสงฆ์เขียนหนังสือความรัก10มิติ เขียนว่าเป็นความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักมนุษย์ที่เป็นคนบาป ท่านอาจจะเขียนเป็น เชิงศาสนาเปรียบเทียบและเป็นวิชาการ แต่คำว่า รักแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยมันกลับทำให้ผมสะดุดใจ และเกิดแตะต้องใจว่าเอ๊ะมันมีความรักแบบนี้ด้วยหรือ เพราะเรารู้ว่าเราสัมผัสเราและเข้าใจความว่าความรัก ในทุกรูปแบบ ความรักทุกอย่างมีเงื่อนไข เพื่อนก็มีเงื่อนไข นะครับครอบครัว ก็ยังมีเงื่อนไขกันบ้าง นะครับลูกที่ดีลูกที่ไม่ดีน่ารักไม่น่ารัก นะสร้างความวุ่นวายหรือสร้างความภาคภูมิใจ ทุกอย่างมีเงื่อนไขหมด นะครับ แล้วเราก็แสวงหาความรัก แต่มีความรักแบบหนึ่งที่ไม่มีเงื่อนไข ความรัก รักได้ ทั้งที่เราจะเป็นคนบาป คนที่ไม่ดี เราเป็นอย่างที่เราเป็น นะครับความรักนี้เรียกว่าความรักแบบอากาเป้ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่พระเจ้าให้ โดยที่พระองค์ไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้เปล่าๆให้แม้กระทั่งเราไม่สมควรจะได้รับ งั้นความรักแบบอากาเป้คือพระเจ้าได้รักโลกนี้พี่น้องเราดูมนุษย์ในโลกเนี้ย เมื่อเช้าผมมีโอกาสแบ่งปัน ในชั้น เรียนตอนเช้าเนี่ย ผมได้พูดประโยคหนึ่งนะครับบอกว่า มนุษย์เรา เมื่ออายุเพิ่มขึ้น เราจะเริ่มปลงชีวิตมากขึ้นที่ภาษาชาวบ้านนะครับภาษาศาสนาเดิมเราเคยเรียกว่าปลง และความรักของเรานั้นก็จะเลิกคาดหวัง เราจะไม่คาดหวังอะไรมากขึ้นเพราะเราไม่อยากผิดหวังอีก ผ่านโลกมาเยอะ จากวัยเด็กที่ ทุกอย่างดูเป็นเรื่องตื่นเต้น แต่เมื่อเราเจอโลกเจอมนุษย์เจอสังคมซึ่งทำให้เราผิดหวังเสียใจ เพื่อนจะเริ่มน้อยลง ความรักที่มีต่อคนก็เริ่มลดลง เป็นเหมือน น้ำหนึ่งถัง คือชีวิต ได้แบ่งปันความรักให้คนอื่นช่วยคนนู้นแต่ได้รับสิ่งตอบแทนเป็นการไม่ดี ช่วยเหลือเพื่อน ไปค้ำประกันให้เขาเขากลับหนีประกันเราต้องมานั่งชดใช้ เป็นอาจารย์ลูกศิษย์มาแสดงความเคารพมาไหว้ครูมาแสดงความรักอาจารย์ช่วยค้ำหน่อยจะไปเรียนที่นู่นปรากฏว่า ลูกศิษย์เราหนีทุน ไม่คืนหนี้กยศ.ให้ พี่น้องมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับคนมากมาย ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้ แสดงความรักก็ทำดีต่อคนแต่สิ่งที่ได้รับกลับมา เสียงสะท้อนกลับมาคือเราไปนินทาหรือไม่ได้เห็นคุณค่า ช่วยไป9ครั้งไม่จำแต่ครั้งที่10ไม่ช่วยปุ๊บครั้งที่10นั้นเป็นครั้งที่เขาจำแม่นเลย นี่คือสิ่งที่มนุษย์ ความรักเริ่มเยือกเย็นและหายไปเรื่อยๆตาม อายุที่เพิ่มขึ้น เราจึงไม่แปลกเลยครับ คนยิ่งอายุมาก ยิ่งขมขื่นชีวิตเยอะ ริ้วรอยบนใบหน้า คือ รอยแผลในหัวใจที่มันเยอะมาก อยู่ข้างในนะครับ ข่าวดี เราจะไม่เป็นคนอย่างนั้นถ้า เรามีความรัก ของพระเจ้าเข้ามาเต็ม ความรักที่เรามีอยู่มันมีความจำกัดและเราแบ่งปันไปเนี่ยมันก็หมด เหมือนน้ำในหนึ่งถังที่เรามีเราแบ่งปันไปให้ความรักให้การช่วยเหลือไป สุดท้ายมันก็หมด เราจำเป็นต้องมีความรักที่สดใหม่ที่พระเจ้าเติมให้เราเต็มอยู่ตลอดเวลา และไม่ใช่ความรักของเราแต่เป็นความรักของพระเจ้าพระเจ้าจึงให้ความรักแบบอากาเป้กับผู้ที่เชื่อ และความรักที่พระองค์ให้กับเราเนี่ยแหละเป็นความรักที่ไม่มีวันหมด พระองค์ทรงเติมความรักพระเยซูบอกว่าเรามีน้ำแห่งชีวิตเมื่อท่านได้ดื่มน้ำนี้ท่านจะไม่กระหายอีกเลย เราเป็นอาหารแห่งชีวิตเมื่อท่านกินท่านจะไม่หิวอีกเลย ความหมายที่พระเยซูพูดถึงคือความรักที่พระเจ้าให้กับเรา และเราสามารถแบ่งปันความรักเนี้ยไปให้กับคนอื่นๆได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ไหนใครอยากมีความรักแบบนี้บ้างครับเอเมน เมื่อเราอายุมากขึ้นหัวใจเรากลับเป็นหนุ่มสาว เราจะไม่ปลงกับชีวิต เราจะไม่บอกอนิจจากับชีวิต เราจะไม่ปลงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าขมขื่น กับคนมากมายแต่เรา จะรู้สึกยิ่งรักคนมากขึ้น ยิ่งเห็นคุณค่าของคนอื่นมากขึ้นยิ่งมีความเมตตามากขึ้นยิ่งมีหัวใจที่อยากจะช่วยมากขึ้นและยิ่งมีความสุขมากขึ้น ความรักนี่แหละเป็นความรักที่มาจากพระเจ้าความรักแบบอากาเป้ที่พระองค์ให้กับเราไม่มีเงื่อนไข และเป็นความรักเดียวกันที่เป็นแบบความรักที่เราไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเขาจะสีอะไรก็ตามการเมืองเขาจะชอบสีไหน ความรักที่เรามีให้เขาไม่มีปัญหา ในโลกนี้นะครับ เดินแจกของ ช่วยน้ำท่วม บ้านนี้สีนี้เหรอถ้าสีนี้ไม่ให้แต่ถ้าสีเดียวกันเอาไป แต่ถ้าเราเป็น คนของพระเจ้า ความรักแบบอากาเป้คือไม่ว่าคุณจะสีอะไร เอาไปเลย ทุกคนควรได้รับความรักเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณจะเลือกพรรคอะไรจะชอบคนไหน นะครับ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะคนภาคไหน นะครับ จะทานอาหารยังไง ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขเอเมนไหมครับพี่น้อง งั้นในคริสตจักรเราจึงเห็น นะครับ คนที่มาจาก ทุกภาคทุกภาษา ทุกอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยทางกายภาพภายนอกพี่น้องจะไม่มีเงื่อนไขเอเมนไหมครับ เราสามารถที่จะให้ความรักกันและกันเราสามารถเป็นเพื่อน คนที่อายุมากกว่าเรา คนที่รุ่นเดียวกับเราหรือคนที่เด็กกว่าเรา คนที่การศึกษาสูงกว่าเราหรือการศึกษาน้อยกว่าเรา เราไม่มีการปฏิเสธนั้นความรักที่พระเจ้าให้นั้นจึงเป็นความรักแบบอากาเป้และพระเจ้าปรารถนาให้เรามีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขกับคนอื่นๆด้วยเอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมนนะครับ